Sorry ass D J.
สวัสดีค่ะ พบกับช่องนี่กุ๊กเองจ้านะคะ วันนี้เรามากันด้วยเรื่องน้ำจิ้ม <laughs> น้ำจิ้มต่างๆนะคะ ก็วันนี้นะคะก็จะมารีวิวน้ำจิ้มตัวที่กุ๊กกินอยู่นะคะ แล้วก็อร่อยนะคะ ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเชฟบรินนะคะ นี่เลยนะคะ นี่ ก็จะเป็นน้ำจิ้มของเชฟบรินเราสั่งมาเป็นแกลลอนเลยนะคะ แล้วก็เพราะว่ากินได้ทั้งสุกี้แล้วก็หมูกระทะเลยนะคะ แล้วก็ น้ำจิ้มไก่นะคะ น้ำจิ้มไก่ น้ำจิ้มไก่ อยู่นี่น้ำจิ้มไก่นะคะ อันนี้น้ำจิ้มไก่ค่ะ เรากินกับไก่ทอดไก่ย่างลูกชิ้นอะไรก็ได้นะคะ ตามสะดวก แล้วก็จะมีน้ำยำจีจ้าดอันนี้สั่งมาหลายรอบเลยนะคะ บางทีก็สั่งกับตัวแทนบ้างอะไรบ้างนะคะ เพราะว่าปกติจะสั่งกับตัวแทนเขามีตัวแทนนะคะ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มแจ่วค่ะ นี่ แล้วก็จะมีน้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ อันนี้น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ จริงๆคือเขามีเยอะน้ำจิ้มมากนะ บอกให้ อันนี้น้ำยำปลาร้าคีโตเจนิกค่ะ เอาไว้ใส่ในปลาแซลมอนดิบหรือว่ากุ้งดิบอะไรอย่างเงี้ยแบบที่เขากินกันนะคะ น้ำยำปลาร้านะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ lover มากก็คือน้ำสลัดนะคะ แต่รสชาติมันแบบ อร่อยอะเหมือนมายองเนสเลยจริงๆ แล้วก็ตัวนี้นะคะ น้ำสลัดงา ketogenic นะคะ ตัวนี้ราดผักคือแบบหอมๆเลย แต่ว่าเอาไปจิ้มไอ้ปิ้งย่างเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย หรือว่าไปจิ้มเนื้อย่างก็อร่อยนะคะ แล้วก็ตัวนี้ก็จะเป็นเอ่อน้ำมันหอยนะคะ ของเชฟลินเหมือนกัน แต่อันนี้จะเป็นสติกเกอร์ของตัวแทนเขานะคะ แล้วก็ตัวนี้นะคะ เป็นของน้ำจิ้มซีฟู้ดของกินดีนะคะ ของกินดีนะคะ แล้วก็อันนี้จะเป็นน้ำจิ้มสุกี้ของกินดีเหมือนกันนะคะ ก็จะมีสองยี่ห้อนี้นะคะ ที่กุสั่งซ้ำนะคะ ก็ คือตัวอื่นก็คือลองมาหลายยี่ห้อแล้วนะคะ แต่มันไม่ค่อย work เท่าไหร่นะคะ เพราะว่าบางทีรสชาติมันไม่ถูกปากเรานะคะ เราก็เลยไม่ได้สั่งซ้ำนะ แล้วก็บางทีก็กินไม่หมดอะไรเงี้ย เพราะว่าเราชอบไปซื้อน้ำจิ้มตามร้านคีโตอยู่แล้วไง คือแบบ มีให้เลือกเป็นแบบเยอะยี่ห้อมาก แต่ว่าที่ love love เลยก็น่าจะเป็นสองแค่สองยี่ห้อนี้ค่ะ เพราะว่ารสชาติคือถูกปากนะคะ แล้วก็ราคาถูกใจด้วยนะคะ ไม่แพงนะคะ แล้วก็รับประกันเลยนะคะ เพราะว่าคนทำเขาทานคีโตเองด้วยก็คือเชฟลินนั่นเองนะคะ คือเชฟลินเขาทานคีโตเองด้วย แล้วก็ประสบความสำเร็จในการลดน้ำหนักจริงๆนะคะ แล้วเขาใช้วัตถุดิบคือวัตถุดิบของคีโต ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ไม่ปนเปื้อนหรืออะไรใดๆนะคะ เพราะว่ามันเคยมีกระแสดราม่ามารอบนึงนะคะ ที่แบบว่าน้ำจิ้มดังนะคะ แล้วก็คนแบบ คน love เวอร์มากๆ บอกว่าอร่อยเหมือนไม่ได้กินน้ำเหมือนไม่ได้กินน้ำจิ้มคีโตเลยอะไรอย่างเงี้ย สุดท้ายก็คือพลิกล็อกนะคะ ใส่น้ำตาลใส่อะไรนะคะ ที่ไม่ใช่ของคีโตนั่นเองนะคะ ดังนั้นเราจะซื้อน้ำจิ้มพวกนี้นะคะ เราก็ต้องเลือกร้านที่ไว้ใจได้นิดนึงนะคะ ทุกคน คือ ดูแม่ค้าหรือว่าดูอะไรที่แบบน่าไว้ใจแล้วก็ไว้แบบเพราะเรากินมาขนาดนี้แล้วเนาะ เราตั้งใจเนาะ เพราะว่าเราอยากลดความอ้วนอะแล้วพอแบบไปเจอแบบแม่ค้าแบบ เขา ไม่ ไม่จริงใจอะเขาโกหก <laughs> ดังนั้นเราก็จะเสียผลประโยชน์กับที่เราทำมาเลยนะคะ ดังนั้นเราก็เลือกร้านที่มั่นใจไว้ใจเขานิดนึงนะคะ ว่าเขาใช้วัตถุดิบคีโตจริงๆ แล้วก็สมกับราคาที่เราจะจ่ายไปนะคะ ดังนั้นก็แนะนำของ สองร้านนี้เลยค่ะ แล้วก็อันนี้ของเชฟลินนะคะ อันนี้ของกินดีนะคะ แล้วก็เชฟลินเขามีตัวแทนทั่วประเทศไทยแล้วนะคะ ตอนนี้มีหลายจังหวัดเลยนะคะ แล้วก็ตัวเชฟลินเองก็สั่งได้ค่ะ แต่ว่าออเดอร์เขาจะแน่นๆนิดนึง ตัวแทนเขาสั่งที่ตัวแทนก็ได้นะคะ หรือจะสั่งที่เชฟลินก็ได้แล้วแต่สะดวกนะคะ ยังไงก็ฝากไว้ตรงนี้ด้วยนะคะ เพราะว่าสายคีโตอย่างกูนะคะ ที่เป็นคนขี้เกียจอะค่ะ <laughs> เป็นคนขี้เกียจอะค่ะ สายขี้เกียจนะคะ ก็ขี้เกียจมานั่งต้มน้ำจิ้มเองนะคะ ก็คือสะดวกสบายมากๆ แล้วเวลาที่เราไปกินข้าวข้างนอกเราก็แค่พกใส่กระเป๋าไปนั่นเองนะคะ แล้วก็เทจิ้มเทจิ้มเลยนะ อร่อยบอกเลยนะคะ ต้องมี ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้เราด้วยนะคะ ว่าอันนี้ก็คือมา อี พี นี้ก็คือแนะนำน้ำจิ้มคีโตนะคะ อุ๊ยลงแล้ว นะคะ ก็อย่าลืมนะคะ ไปซื้อกันได้เลยจ้า บาย